เธออยากได้ช็อกโกแลตแท่งไหม แน่นอนขอบคุณนะเคท ฉันรักทวิกซ์ที่สุดเลยโอ้แล้วซูซี่จะรีบไปไหนเนี่ยกลับห้องวิทยาศาสตร์เหรอ ไม่รู้สิ ไลล่าดูสิเป็นปืนเจ๋งๆตกไว้ด้วย โอ้มันยิงได้แรงมากเลย
Oh, real!
ว้าวเคทใช่มันวิเศษมาก ใช่แล้วฉันไปขยายช็อกโกแลตของฉันให้ด้วยนะ ใช่ฉันขอเปลี่ยนโหมดหน่อยนะ เอาเลย แต่มันเล็กลงนี่ไม่ยุติธรรมเลยเอาปืนมาให้ฉันนะ อะไรอีกมันเป็นของฉัน ทำไมเธอถึงมีปืนของฉันล่ะ ฉันรู้แล้วเธออยากเล่น challenge ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวฉันจัดให้ นี่มันพิซซ่าสำหรับตุ๊กตาเหรอ และของฉันเจ๋งมาก ไม่หลอกเสียงสาวของฉันเจ๋งที่สุดดูสิมันใหญ่ขนาดไหนใช่มันใหญ่มาก เคทลองพิซซ่าน้อยของเธอสิ อมแค่คำเดียวก็หมดแล้วหนึ่งคำเอง และไม่มีพิซซ่าเหลือแล้วล่ะ ใช่โชคไม่ดีเลยพิซซ่าสำหรับของเล่นนะ กินของเธอได้แล้วเรื่องใหญ่สำคัญมาก ก็ฉันสามารถละเมอพิซซ่าได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน หอมจังเลย ฉันรักเปปเปอโรนี่มากๆอร่อยจัง แถมขอบยังกรอบด้วยล่ะ ฉันโชคดีจริงๆนั่นเนี่ย ซูซี่อย่าแกล้งฉันสิ ไม่งั้นฉันจะเอา ตอนนี้ล่ะ เธอจะไม่ได้อะไรไปทั้งนั้นไม่ โอ๊ย อะไรอีกล่ะ
Okay.
มันคือพิซซ่าที่สวยงามของฉันเท่านั้น ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้และยิ่งสะดวกมากขึ้นด้วยแบบนี้เลย
Amen.
แต่วิธีที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเองนั่นเนี่ย โอ้เจ๋งมาก
Nine.
อร่อยสุดๆเลย
What?
โอ้ซูซี่เธอแปลกมากเลย ไม่เห็นแปลกเลยไลล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันจะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะหยิบออกมาสองชิ้นก่อน อืมอร่อยจังเลย
Oh, come on!
ว้าวเธอกินน่ากินจัง ใช่ไลล่าเธอคงหิวมากสินะ ฉันไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า ต้องกินมื้อเที่ยงให้ตรงเวลาไม่งั้นไม่มีเวลาคุยแล้วล่ะ ว้าว ใช่ไม่ต้องพูดเลย อร่อยจังขอให้เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะ โอ้โหพุงนั่นนะ ทุกวันเหรอไม่มากเกินไปเหรอ พวกเธอพูดถึงอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะ ฉันสงสัยจังว่าอะไรคืออันต่อไปซูซี่เธอเปิดก่อนสิมาดูกัน โอ้มันเหมือนเป็นถ้วยเล็กๆเลยอะ แต่ดูน่าจะกินไม่ได้ด้วยนะ เธอลองอีกครั้งสิ จริงด้วย Super Blaster ของฉันน่าช่วยได้นะ เปิดโหมดซูมขนาดใหญ่และฉันได้ลบป๊อปคอร์นแสนอร่อยถังใหญ่เลย โอ้จริงเหรอ
Really?
ฉันบอกเธอแล้ว วิทยาศาสตร์มหัศจรรย์มาก
What?
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระบบผิดพลาดเหรอ โอ้ฉันต้องกินนี่แหละ อร่อยนะแต่มันน้อยมากเลย น่าเสียดายจัง
Oh, man!
ไลล่ามาดูกันว่าเธอได้อะไรบ้าง ฉันคิดว่าฉันโชคดีอีกแล้วล่ะ
Okay.
ใช่เป็นถังที่ดีมาก ข้าวโพดคั่วคาราเมลเป็นขนมยามว่างที่ดีที่สุดเลย ฉันอยากจะไปดูหนังแล้วตอนนี้อย่างละครเรื่องใหม่ไงกับป๊อปคอร์นกรอบแบบนี้ และอีก และก็อีกด้วย มันหมดแล้วเหรอ นี่ยังไม่พอสำหรับช่วงโฆษณาเลยนะเนี่ย
Oh, man!
ให้ตายเถอะ
Come on!
เคสถึงตาเธอแล้ว
Yeah!
เอาละเอาละ โอ้ว้าว นี่มันใหญ่แบบน่าเหลือเชื่อเลย โอ้มาลองกัน อร่อยจัง ตอนนี้ฉันดีใจมากเลยล่ะ โอ้เย่ ฉันอยากกระโดดลงในสระนี้เลย ฉันคิดว่า ดูเหมือนว่าเคสจะเวอร์เกินไปนะ สุดยอดมากเลยฉันจะไม่ออกไปจนกว่าจะกินหมดนะ
Holy moly!
เราต้องพาเคสออกมานะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ซูซี่ดูนี่สิ ใช่เลยมาพาเคสออกจากโลกแห่งป๊อปคอร์นกันเถอะเธอกำลังดึงด่างมากเกินไปแล้วล่ะเคสออกมาได้แล้ว อืมขอป๊อปคอร์นอีกหน่อยนะ ไงสาวๆคิดถึงฉันไหม แต่ดูสิว่าป๊อปคอร์นเหลืออีกตั้งเยอะเลย
Okay.
นี่ฉันแบ่งให้พวกเธอด้วยนะ ขอบคุณนะ อืมอร่อยจังเลย มาดูกันว่าอะไรรอเราอยู่ตอนนี้ ไม่นะอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย ใช่ดีมากแต่ขนาดมันเล็กระดับจุลินทรีย์เลยอะ มีกี่ชิ้นนั่นเนี่ย โอ้น้อยเกินไป น่าเสียดายที่ปืนของเธอใช้งานไม่ได้แล้ว ฉันขอโทษนะแล้วเธอมีอะไรล่ะ ส่วนของฉันมีพริงเกิลแสนอร่อยอันใหญ่ นี่มันคือมันฝรั่งทอดที่ฉันชอบที่สุดในโลกเลย งั้น ฉันจะเริ่มด้วยหนึ่งชิ้น อร่อยจัง ชิ้นที่สองอืมชิ้นที่สามฉันรักมัน ว้าวฉลาดจังเลยเลยล่ะ และสุดท้าย หมดแล้วล่ะเคสตาเธอแล้ว ฉันจะหาคำตอบเดี๋ยวนี้ สาวๆดูสินี่มันอะไรมันฝรั่งทอดยักษ์งั้นเหรอ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำมีสิ่งแบบนี้ด้วย เคสเธอโชคดีอีกแล้ว ระวังนะ ฉันหวังว่าจะมีขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ และก็อร่อยด้วยกินได้พอทั้งชาติเลย อมอาจจะไม่นานฉันชอบ challenge นี้จริงๆเลยนะเนี่ย เคททำไมเธอไม่แบ่งเราบ้างล่ะ เธอมีตั้งเยอะนี่ ฉันไม่แบ่งหรอก เธอได้กินมันฝรั่งของเธอแล้วนี่ ตอนนี้ตาฉันจะเพลิดเพลินกับรสชาติของมันแล้ว ทำไมฉันถึงเอื้อมไม่ถึงนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ย มันหนักมากเลย อยากให้ฉันช่วยไหม โอเค เธอหายไปอีกแล้วเหรอ ตอบฉันสิ โอ๊ย ฉันอยู่ในนี้ ก็ได้พาฉันออกไปที ได้โปรด ขอฉันเป็นคนแรกอีกครั้งนะ เอ้ย นี่มันเทคโนโลยีนาโนหรือไงกันเนี่ย ใครเป็นคนทำเนี่ย บางทีอาจจะเป็นอาหารนาโนก็ได้ ฉันทำยังไงกันดี ฉันรู้แล้วหนังสติ๊กช่วยฉันได้ ฉันก็แค่ดีดเบอร์เกอร์ ออกไปจากตรงนี้ จากนั้นแรงดึงดูดและก็แรงโน้มถ่วงจะทำงานให้ตรงเป้าหมายเองล่ะ มันง่ายมาก สิ่งที่สำคัญต้องคำนวณให้แม่นยำทางคณิตศาสตร์นะ ซูซี่เธอฉลาดมากเลย ขอบคุณ ก็แค่เรียนรู้นะ เคสเปิดได้แล้ว ส่วนฉันได้เบอร์เกอร์เหมือนในร้านโปรดของฉันเลย มันดูดีมากเลย แล้วก็อร่อยด้วย อืม ที่รักของฉัน ฉันรักมันมาก โอ้ น่ากินจังเลย ฉันรักมันที่สุดเลย เออเคสจะอ้วก ฉันพร้อมกินให้หมดแล้วล่ะเบอร์เกอร์นี้
P U.
ไลล่าตาเธอแล้วล่ะ ใช่ ฉันจะเปิดมันแล้ว เอาวะ ฉันได้ราชาแห่งเบอร์เกอร์ด้วย ฉันจะลองแล้วนะ เอาล่ะถึงเวลา โอ้ฉันกัดได้แค่ขนมปังอะมันจืดสนิทเลย จะกินได้ยังไงเนี่ย ไอเดียล่ะ ฉันกินตามมารยาทสากลละกัน โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ เอาละนะ แม้แต่มีดใหญ่ก็หั่นไม่ขาดอะและอันนี้ล่ะ เราต้องการเครื่องมือที่แข็งแรงกว่านี้ ไม่ได้การแล้วล่ะ นี่แหละใช่เลย ว้าว ใช่ ระวังนะ ดูพวกเราด้วย พร้อมแล้ว มันกลายเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยล่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย น่ากินสุดๆเลย ไลล่าเธอจะแบ่งพวกเราด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะเป็น challenge ครั้งหน้า แต่ก็ไม่แน่นะ